อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elasticshop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactic M นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงระบบค่ายกลนะครับ เพราะว่ามีคนถามมาค่อนข้างเยอะนะครับ คือบางคนตอนนี้ยังมีค่ายกลอยู่แค่สองค่ายเลยก็คือค่ายกลางกับค่ายขวาเห็นไหมค่ายอสรพิษกับค่ายวิหกเหิน เหตุผลทำไมมันไม่ปลดเพราะว่าเราจะต้องปลดเนี่ยก็คือเลเวลแปดก่อน เราก็แค่อัพเลเวลเนี่ย สองค่ายให้มันเลเวลแปดครับก็คือสี่กับสี่ถูกไหม หลังจากที่เราปลดสามค่ายเนี่ยให้เพื่อนๆเลือกเลยครับว่าเราจะเล่นทหารอะไร อย่างของหมีหมีซื้อทหารม้ากวนอูมาหมีก็ต้องเล่นม้าใช่ไหมหมีก็จะอัพตามนี้เลย ถ้าเพื่อนๆอยากจะปลดต่อไปเนี่ยก็คืออีกสามค่ายเห็นไหม ประตูกลเมื่อเลเวลยี่สิบห้าเราต้องทำไงครับ เราก็ต้องอัพเฉลี่ยเหมือนเดิมอย่างเช่นหมีอาจจะมาอัพอันนี้ห้าก่อน แล้วเดี๋ยวหมีก็จะไปอัพอย่างอื่นอีกห้าเห็นไหมเขาบอกว่าประตูเมื่อประตูกลเลเวลเปิดยี่สิบห้าก็คือ เพื่อนๆลองนับดูค่ายตอนนี้มีกี่ค่ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมถ้าบอกว่าเราก็แค่อัพให้เลเวลห้า ห้าค่ายมันก็จะปลดยี่สิบห้าหมดแค่นี้ครับแค่นี้เอง ทริคเล็กน้อยนะ เราสามารถกดดู status ตรงนี้ได้ไหมว่า status เราได้อะไรแล้วก็ตรงซ้ายล่างเนี่ย มันจะมีถามบอกว่าเราจะต้องหาตำราตำราข้อมูลลับเนี่ยเราควรไปซื้อนะแค่ พันห้าร้อย ทองนะแต่ว่าจะปลดตรงนี้พลังต่อสู้เพิ่มขึ้นประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ วิธีซื้อก็คือตอนประมูลตอน สองทุ่มสามสิบห้า นะครับ นี่เห็นไหมเลื่อนลงมาเลยนี่อันนี้มีจะประมูลอยู่เห็นไหมตำราข้อมูลลับก็ซื้อเอาราคาเริ่มจะอยู่ที่ พันห้าร้อย นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆรำคาญที่เกียจมานั่งดึงมานั่งรอก็กด สามพัน ไปได้เลยนะครับ เอ่อถ้าเราซื้อตำราข้อมูลลับเนี่ยกดอัดจนกว่ามันจะไม่มีให้อัพครับเพราะว่ามันคุ้มนะ พันห้าร้อย บวกพลังต่อสู้ต้อง สองหมื่นห้าพัน ยังไงก็คุ้มนะ ไงก็คุ้มกว่าที่ที่เราจะ <laughs> ไปเปิดขุนพลเล่นๆแน่นอนนะมันอาจจะไม่ออกเลยก็ได้ ก็อันนี้ก็ได้อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดอนาคตมีอีกก็เออซื้อไงก็คุ้มกว่าแหละอะถ้าถ้าเกิดถามมีนะอ่ะเผื่อคลิปนี้จะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่านี้มีคนถามเรื่องค่ายกลค่อนข้างเยอะนะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับผม